สวัสดีชาว Hardcore Gamer นะฮะ กลับมาที่โปรเจกต์ Dead Space Dead Space สอง นะครับ เกมหลอนๆนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้นะฮะ ก็มีเกมหลอนๆเพียบเลยนะครับ ต่อพอดู Dead Space เสร็จนะครับ ก็ไปนั่งดู Fear ต่อเลย แล้วก็ต่อด้วย Dead Island เลยนะฮะ ผมเรียกว่า Dead Island นะ บางคนก็เรียกว่า Dead Island นะฮะ ก็เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะครับ นะฮะ กลับมาเล่นเกมของเราต่อดีกว่านะครับ กับ Dead Space สอง นะครับ ซึ่งผมเล่นมาอ่าไม่ได้ต่อจากปาร์คเดิมนะครับ เพราะว่าผมไปซื้อปืนมาด้วยนะครับ ปืนยิงหอกนะฮะ อันนี้นะฮะเขาเรียกว่าปืนอะไรวะ เจ Javelin gun อะไรเนี่ยแหละครับ สุดยอดมากเลยครับ นะฮะ เป็นปืนอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น plasma cutter นะฮะ เป็นปืนที่ noob ที่สุดนะฮะจากนั้นเราต้องมาโต๊ะอัปเกรดนะฮะ เพื่ออัปเกรด อ่า อัปเกรดอะไรดีวะ power node ก็ไม่มีนะครับไม่งั้นฉะนั้นไม่ต้องเปิดตู้อัปเกรดเลยครับ ปิดไปเลยครับผม มี power node ก็คือไม่มีความหมายครับ ปิดไปครับ โอเคฮะ อ่า จุด save เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ต่อนะฮะ กด B นะครับ เพื่อระบุ objective นะครับ อ่า ไปทางนี้นะครับผมก็เดินตามเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด save station เบนไม่เอา store store objective ก่อนนะฮะ ภารกิจย่อมสำคัญกว่าหน้าที่นะครับผม มันก็อันเดียวกันนี่หว่าแล้วหน้าที่กูทำอะไรฆ่าเอเลี่ยนนะครับฆ่าโอ้ยดา Necromorph ยังไงฆ่ามาเลยภารกิจผมคือฆ่า Necromorph นะครับปัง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 โอ้ยแบงอังเอ้ยระเบิดระเบิดทำเออโดนกูอีกแล้วเออพองกูเจ็บกว่ามึงอีกเอี้ยกระเด็นเลยมึงเห็นไหมเนี่ยว่ามึงอะต้องกระทืบศพนะครับ เพื่อเราจะได้อ่าของแถมนะครับ อ่านะฮะพวกลูกกระสุนนะฮะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะฮะเดี๋ยวนะ กระทืบได้สะใจมากเลยทีเดียวนะครับ กล่องอะไรวะเนี่ยอ่า there it is กูบอก objective โอเค นะครับ objective นะอ่า อะไรเนี่ย Rush and Land นะฮะ กด Alternate อืม บินได้ด้วยจอร์จผมอยากเห็นคนไทยบินได้อะที่นี่แต่นี่มันไม่ใช่คนไทยนะนี่มันไอแซคคลาร์กนะครับ คนประเทศอะไรวะเนี่ย เอ้ย ใช้ไวอากาก่อนแล้วก็เก็บนะอ่าเพื่อความคุ้มนะฮะ โอเคครับ เดิน อู้เว้ย what's up you guys รออยู่หน้ากูเลย โอ้โห เพื่อน เต้นบัลเล่แล้วเนี่ย สุดยอดเลยเพื่อน เต้นบัลเล่ได้เจ๋งมาก <coughs> ไปหนึ่งดอก Powering up. What the fuck? แสงสว่างมาแล้ว เล่นเบสบอลนะฮะ แต่เราต้องกด alternate นะฮะเพื่อเราจะบินบินไปนะครับ ฉันจะบินบินไปนะฮะ เจอของก็เก็บนะครับ และนี่มันอะไรเนี่ย ท่อขยะแล้วเนี่ย Locator Part B โอ้ให้กูเข้าไปในนี้นะ มันไม่โดนดูดตายหรือไงวะเนี่ย อุ้ยชน ไม่เป็นไรเลยนะ ไอแซคเจ๋งหมดแล้วครับ อันแสงสว่างต้องเดินไปทางสว่าง ไปทางสว่างเร็ว ถ้ากูไปทางสว่างกูเป็นชิ้นแน่ ฉะนั้นเราเข้ามามุมนะครับ ไปทางมืดบ้างก็ได้นะครับ Oh yeah baby. อ้าวไฟดับอีก อ่า no. ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้อันตรายย่อมมีอยู่ทุกที่นะฮะ ที่ที่ไม่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ อย่างไอ้เฮียนั่นนอนอยู่นะฮะ เราก็ยิงไปหนึ่งดอกครับ คอหลุดเลยเนี่ย What the fuck? อืมเขาเรียกสเต็ปเทพนะครับ ยิงขาไปทีนึงนะฮะ ฉะนั้นพี่แกก็จะล้มแล้วก็ตามไปกระทืบซ้ำนะครับ อืมอืม เยี่ยมเลยจอร์จ อะไรเนี่ย use power หนึ่ง power node to override the lock ไม่คุ้มนะครับ power node เราเก็บไว้อัปเกรดปืนดีกว่านะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไม่คุ้มนะฮะ เอา store ก็พังอีกจะเลินละมึง อ่าอันนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยก็เดินทางไปได้ครับ เปลี่ยนไปใช้ปืนจาเวเจเวลินกันบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวลูกกระสุนจะไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวปืนมันจะสนิมขึ้นซะก่อนนะครับ อ่าลูกกระสุนก็มีเหลือเฟือนะฮะ อ่ามีเยอะแยะนมแพะสิริชัยเลยนะ ชอบไปกด E S C แบบมันต้องกด F ลืมตลอด โอ้ข้างหลังเราเนี่ย โอ้โอ้ power node โอ้ yeah bitches.
โอ้ โรแมนติกมากเลยที่นี่นะฮะมีโอ้โหเทียนเต็มห้องเลยเนี่ย What the โอ้ พวกนอนมาแล้วนะนอนนอนนอน แบงแบง แครกแครก เล่นสกูตกใจเลยนะ ตกใจเหรอตกใจเหรอ เสียงอะไรวะ เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำวะ มึงอะมึงยืนเยี่ยวอะ เยี่ยวเหรอเยี่ยวเหรอเยี่ยวเหรอ มันจะไปเยี่ยวได้ไงมันตายไปแล้ว ดูดิ แม่งเยี่ยวอีกแล้วอะ เชี่ยนี่นอนเนียนอะมึงปืนเจอเจอปืนนี่ ยิงขานะฮะ อึ ดับไปเลยเนี่ย What the fuck มาอีกแล้วเฮ้ย นี่ซับมันบุลเลตไป อ่าโถจอกอะไรก็ยิงได้ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับ ผมคือพระเจ้านะฮะไอแซคครากนะฮะ ไอแซคกากนะฮะชื่อเท่กว่าเยอะอันนี้อะไรวะเนี่ย ไอแซคครากนะครับ เดี๋ยวนะ นอนอยู่ทำไมเพื่อน เอา เฮ้ย ตืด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  อืมเฮ้ย yo what's up you guys เป็นไรวะนะ
Nicole's dead. You're not really here.
ทำไมมันต้องมีแสงแสงออกมาจาก จากตาจากปากมันด้วยวะ มันแดกไฟฉายเข้าไปแล้วไงวะเฮีย สงสัยแฟนเรามันต้องแดกไฟฉายนะโอ้เย เสียงน้ำอีกแล้ว ไม่ไหวละหลอนเกิน กูยังหลอนซองไม่พอกูต้องมาหลอนหน้าเมียกูอีกเนี่ยแถมเมียกูก็เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกับปีศาจหรืออะไรสักอย่าง ภาคแรกผมภาคแรกผมจะเล่นไม่เคลียร์เลยครับเนี่ยจริงๆก็มาเล่นภาคสองเลยไม่รู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไงนะฮะ รู้สึกว่าเมียจะตายป่ามลูกแม่งก็เลยมาหลอนเราแล้วนะเพราะเรามีกิ๊กแน่เลยแม่ง เลยตามมาอาฆาต ไม่ไหวจะเคลียร์อุ้ยเฮีย จับสักหนึ่งดอกได้ต่อโดนใช้นี่ เฮียไปเออโอ้ เอากล่องของมาล่อกันเลยเหรอเนี่ย โหแผนมึงละหลวมมันเนี่ยแต่มึงก็หลอกกูได้ไป อึ เฮ้ย nice ดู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 หาของก่อนนะฮะไม่มีของครับฉะนั้นลงลิฟต์ได้ครับ โอเค เช็คของใน Inventory นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเราจะได้เตรียมการนะฮะ วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีครบนะฮะ ไอ้ที่นี่นอนนอนเนียนนะ ไม่มีความเนียนเลยมึง แต่มันตายแล้วนะฮะ เออดีแล้ว อ่านะฮะมาเจอจุด save พอดีนะครับ กด save ไปหนึ่งดอกนะครับ save วันละนิดชีวิตจะแจ่มใสเองนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวนะ อู้เย่ โอ้สัญลักษณ์รุ่นเรื่อง What the fuck เฮ้ยอย่าอุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โสโครกผ่านเลยเนี่ย มึงเล่นอะไรเนี่ย สกปรกไอ้สัตว์ ตัดขาไปทีนึงตัดขาหนึ่งดอกอุ้ย สกปรกไหมสกปรกไหมสกปรกไหม สกปรกไหม โอ้โห โอ้ยมาเยอะอย่างวะเนี่ยโอ้โหรวมครอบครัวเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยว้าวเออเออติดผนังไงมึง เฮ้ยยืมหน่อยดิ ยืมหน่อยนะพวก มันเป็นระเบิดนะฮะอานุภาพร้ายแรงมากนะฮะ ปุ้ม เป็นชิ้น นะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยจอร์ด มือใครก็ไม่รู้นี่ก็มือคนนะ ทำให้เราประหยัดกระสุนได้ไปอีกนานเลยนะครับ ยอดมาก ต้องกระทืบศพเมื่อหาของนะฮะเอ้า ศพหายนะฮะอันนี้มันที่ไหนครับเนี่ย โรงพยาบาลบ้าเนี่ย ศรีธัญญา no สถานที่มันแตกต่างจากที่อื่นวะ What the เฮ้ยยิงกูแล้ว
Found you! Into the church, hurry!
เฮ้ย chapter สี่แล้ว โอ้โหบรรลุแล้ว เล่นมา chapter สี่ได้
The Church of Unitology?
เมฟจัด
Why here?
It's one of the few places on Titan Station that Titan can't monitor. Separation of church and state.
No, Dana, we shouldn't be in here. This is the last place we want to be right now.
Isaac! My brother died trying to rescue you.
เฮ้ยนี่ nice
This is important. This will work. I'm in a safe room at the top of the church. Meet me there, okay?
เฮ้ย โตเบนช์โอ้ครบเลยอะจูเซเบอร์ โอ้สโต มาดูว่ามีของอะไรขายบ้างนะครับ อ่าดู shop นะฮะ มี power node มีปืนไรเฟิลนะครับ มีสองหมื่นคุ้มไหมเจ็ดพันโอ้ถูกซื้อไปสักหนึ่งดอกนะฮะ ชิงไป นะฮะขายของ Inventory นะฮะอันนี้ปืนอ่าไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ชิงขายไปอ่านะฮะ เหลือนี่สักสองแม็กนะฮะ อันนี้ก็ไบอาก้าโอเคเรียบร้อย ต้องเผื่อกระสุนมาให้นั่นด้วยนะว่ะเอ้ยไม่เป็นไรมีช่องพอแล้วสบาย นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ยิปปี้จากนั้นก็มาที่โต๊ะ bench ต่อเลยนะครับเพื่ออัปเกรดนะฮะอัปเกรดปืนอะไรเดี๋ยววะเพิ่งได้ซื้อปืนใหม่มานะครับเราก็ต้องอัปเกรดนะฮะ pulse rifle นะพิวไรเฟิลเฮียเนี่ย แคป พลิตี้ แคปาซิตี้ แคปาซิตี้เฮีย กูจะอัปเกรดไหมเนี่ย ไม่ดีไม่คุ้ม plasma cutter ปืนในตำนาน ไม่มี อัปเกรดชุดดิ เอช พี A เอช พี ไม่เอาไม่เอา อันนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับ ปืนไรเฟิลอ่าปืนไรเฟิลในอนาคตนะครับ ซึ่งสามารถยิงสามร้อยนัดภายในหนึ่งวินาทีได้นะครับจะเอาไปล้างแค้นซูนิโอะนะฮะ สุดยอดจริงเลยจอร์จ What the fuck เฮ้ย nice เฮ้ย nice เฮ้ย nice เราไฮโซนะครับเราไม่ต้องเดินไปเก็บให้เสียเวลานะครับฉะนั้นเราใช้พลังที่เราได้มาให้เป็นประโยชน์นะครับผม
Strauss. Yes, I see the symbols.
We're a threat to them. I know it. We have to work together.
Work together? Who's them? What, you mean Tiedemann? Strauss. Work with me, Strauss.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่ากูเลย เริ่มหลอนแล้วครับ ฉาย action ที่หนึ่งมาแล้ว action โย บูแล้วไอแซค เฮ้ยโย เฮ้ย nice เฮ้ย โย โย เฮ้ยสโลว์ ลูกหมด เปียวแจ๊ สุดยอดครับไม่มีอะไรสามารถฆ่าไอแซคได้นะ